สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่อง KhaopunHappy กับพี่ข้าวแป้งนะคะ วันนี้พี่จะพาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Blox fruits นะทุกคน วันนี้พี่จะไปฟาร์มเวลกัน ไปฟาร์มเวล ไปฟาร์ม <laughs> ไปทุกคนไปฟาร์มเวลกัน ทางนี้ทางนี้ ไปทุกคนเราไปฟาร์มเวลกัน ตอนนี้พี่ก็ได้เปลี่ยนใช้เป็นผล โอ้ย เดี๋ยวนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวพี่จะตีตัวนี้ พี่ต้องตีตัวนี้ทุกคน โหใครลากมาให้ดิ โอเค แล้วก็ตีอีก2ตัวนะทุกคน เฮ้ยทางนี้ โอเค ไปกดรับ quest ต่อเลยทุกคน วันนี้พี่จะมาฟาร์มเวลให้ได้เยอะที่สุดนะ เฮ้ยตรงนี้ด้วยทุกคน โอเค ไปต่อเลย โอ้ อ่าฮะได้แล้วทุกคน บัก อันนี้ โอเคได้ใช้ได้ ต้องตีตัวนี้ จะได้มองเห็นไงทุกคน พี่มองไม่เห็นอะไรเลยตอนพี่ แปลงร่างเป็นพระตัวใหญ่ จริงๆมันสามารถทำพระน้อยๆด้วยนะน้อยๆด้วย นี่ไงตรงนี้ตบตีตัวเลย โอ้ย ตีตัวทุกคน ตีตัวนี้ตีตัวนี้ ตี3ตัวทุกคนอีก3ตัวอีก3ตัว โอเค เฮ้ยทำไมเวลมันขึ้นให้นิดเดียว เฮ้ยไม่ ใช่ EXP ประมาณ 2,118 เลยนะเนี่ย โอเคทุกคน เราไปตบมอนต่อ เราไปตบมอนต่อเลยนะทุกคน มอน โอ้ย ตีตรงนี้3ตัวทุกคน ก็ลากมาเลย นี่ จะปัดนักเหรอ แต่อีก2ตัวข้างบนนะทุกคน โอเค เฮ้ยทุกคน พี่ว่าต่อไปพี่เวลขึ้น2ครั้ง ก็เป็น 2,119 เลยนะทุกคน รับ quest ต่อแล้วก็มา ตีมัน โอ้โห มี skill เกือบแล้วทุกคน ข้างบนอีก3ตัว โอเค แล้วก็ข้างล่างอีก2ตัว เอ๊ะ อยู่ไหนเนี่ย โอ้ เวลขึ้น เราก็มา เก็บเวลก่อน เก็บเวลต่อเก็บเวล มันมี2ตัว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค ตรงนี้2นี่ 2,120 ขาดอีก5เวลทุกคน ขาดอีก5เวล โอเค ตรงนี้มันมี2ตัว 3ตัว ข้างบนก็มี3ตัวทุกคน ลากตัวมาเลย 4 แล้วก็ข้างล่าง2ตัว อุ้ย โอเคขาดอีก4เวลทุกคนขาดอีก4เวล พี่ก็ใช้แต่หมัดนะไม่ใช้อะไรเลย เอาเข้ามาตีตรงนี้ อื้อหือเข้ามาเกิด เกาะหนึ่ง สองหนึ่ง ข้างบนนะ แล้วก็ อ้าว ตัวที่6แล้วทุกคน อ๋อนี่ไง โอเคค่ะอีก3เวลทุกคนอีก3เวลใช่หรือเปล่า <laughs> น่าจะใช่แหละ น่าจะอีก3เวลนะทุกคน อุ้ย โอ้ยอีกทีโอ้ยโอ้ยตกใช่เหรอ ข้างล่างอีก2ทุกคน โอ้ยโอ้โหนี่ไง โอเค ที่ขาดอีก2เวลทุกคนขาดอีก2เวล มั้งเหรอนะ อุ้ย ข้างล่างขาดกี่เวลนะ2เวลใช่ไหม อุ้ย อยู่ไหนอะ หลงทางแล้วโอ้ยตรงนี้2ตัว ขาดอีก1เวลทุกคน อีก1เวล เฮ้ยรับ quest ผิด รู้ถูกแล้ว Quest ตัวนี้ทุกคน ข้างบนอีก3เราขาดแค่เวลสุดท้าย อ้าวหายไปแล้วหมดโอ้ยยังมันยังไม่เกิดมันยังไม่เกิด เย้ทุกคนพี่ไป quest ต่อไปได้แล้ว คราวนี้พี่เวลขึ้นเยอะเลย อัพพลังเสริมดีครับ เนี่ยทุกคนพี่ต้องไปกดรับ quest ใหม่อีกรอบ แล้วพี่ก็เอา quest ออก ต่อไปไปเกาะตรงโน้นนะทุกคน อ้าวเขาไปตีตรงนั้นน่ะทุกคน <coughs> ต้องตีตัวนี้ใช่ไหมเดี๋ยวโอ้ยทุกคน มาทุกคนมีหลาย quest เลย เฮ้ย โอเคเรารับ quest แล้ว ขาดอีก3ตัว ตัวนี้โอเค แต่ว่าต้องเวลเท่าไหร่ทุกคนเดี๋ยวพี่ดูก่อน 50เลยเหรอโอเค เอาลืมรับ quest ทุกคน ต่อไป50เลย 3เราก็ต้องให้ ตัวที่ ตรงนี้แหละ มันหมุนตัว เปิดกล่องไปเลยสิคะรออะไร แล้วก็2ตัวสุดท้าย เอ๊ะมันใช้ขาดำเหรอทุกคน ใช่ปะ เออใช่ทุกคนมันใช้ขาดำ มันใช้ขาดำ ขาดำซันจิใช่ไหม แต่ว่าแกไม่ใช่ซันจิ3ตัวทุกคน3ตัว ที่5ตัวที่6อีก2ตัวทุกคนอีก2ตัว นี่คือตัวสุดท้าย รับ quest แต่ว่าเพื่อนไปไหน โอเค ตีไปเลย2ตัวแล้วก็ไข่2ตัวทุกคน แต่เมื่อกี้เขาหลุด โอเคเวล 2130 ขาดอีก20 เวลทุกคน ขาดอีก20 เวล เมื่อกี้เพื่อนหลุดนะทุกคนเลย เมื่อกี้มือถือแหลก เอ๊ะ แหลก โอเคทุกคนฟัง เอ้า แล้วพี่ก็ทำบั๊กมาทุกคน โอ้ บั๊กมาใต้แมปเฉยเลยทุกคน อ้าวอ้าว แล้วพี่จะออกยังไง โอ้โอ้โอ้ เฮ้ยมาตีพี่ได้ เดี๋ยว ทำไมพี่บักอย่างนี้เนี่ย โอเคขึ้นมาได้แล้ว พี่ขอทำกับ โอเค ตัวต่อไป โอเคตัวที่สี่แล้วก็ ตัวที่ห้า ห้าแล้วหก หกแล้วก็เจ็ด เจ็ดแล้วก็แปดนะทุกคน อีก19เวล นี่ ลากไปเลย ตัวที่สี่แล้ว ที่สี่แล้วก็ที่ห้าที่หก ที่เจ็ด ที่หกที่เจ็ด เดี๋ยวได้กี่ เอ๊ะ ขาดกี่เวล 11 โมงกับ 12 โมงเดี๋ยวมาเล่นใหม่